สวัสดีครับอยู่กับช่องดำซิ่งดินระเบิด วันนี้เราพามาดูหน้างานครับนี่กำลังทำทางกันอยู่ เดี๋ยวไมโครย้ายมานะครับ เดี๋ยวพามาดูสระก่อน โอ้เดินยากหน่อยพี่น้อง โอ้ยตรงนี้นี่ขึ้นถ้าขึ้นมุมนี้ได้นี่สบายเลย เนาะ ต้องเรือนี่ออก เนี่ยถ้าขึ้นนี้ได้นี่สบายเลย เพราะว่าเนี่ยมันตื้นแล้วตรงนี้ เนี่ยเราจะรื้อตรงนี้แล้วครับ สระเก่าโอ้ในที่มันไร่นะนี่
ห้าไร่
ในห้าไร่
ไหนที่ที่ทั้งหมดนะ
นี่ไอ้สระเนี่ย
อ๋อ
เดินเดินดูรอบ
กว้างสิบห้ายาวสามสิบเมตร
ๆสามสิบประมาณ สองงานครึ่งหรือว่าสามงาน นี่ ส่วนดินก็เขาจองหมดแล้วครับประมาณพันเที่ยว เราวิ่งปากบ่อ อันนี้ผมให้ดูบริเวณสระก่อน โอ้ดินมหาศาลพี่น้อง นี่อยู่ใจกลางอำเภอประโคนชัย โอ้ฝนอย่าเพิ่งมาเด้อพี่น้องเด้อให้ผมทำทางลงก่อนเด้อ โอ้แจ๋ว ไปเดี๋ยวเราไปดู ที่เทเราก่อน เอามาแล้ว อันนี้เราใช้บริการร้อยสามสิบพี่ ครับวิ่งตรงนี้แหละสะดวกเลย ครับ อีกคันหนึ่งเราตี
ก็คิดปลาตัวบางห้อง
ตรงมอนรื้อรื้อใหม่เลย แล้วเราก็แต่งให้มันสวยเลย
เดินประมาณแรงด้วยเนาะ
โอ้กัดเปิดทิวลูกตา
เออจะ
ดะเลยมรคัน
ประมาณ โอนเร็ว
บ้านบ้านตะกรุบเนี่ยตัว
ว่าไหมประมาณเจริญนี่ก็เจริญเลยนะพี่
บ้านโรมานเต้ได้เมียนโอ้ยเจ๊
จึงมีได้อยู่
งูแม่ตามาทิวใบโรยหนูเดะมู
มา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 
อ๋อ
โอ้บ้าน
เดี๋ยวว่าสวัสดีพ่อก่อนเออสวัสดีป้าก่อน
<laughs>
โอ้นี่เพื่อเพื่อนเองนี่
เพื่อนเพื่อน
โอ้
เซี่ยวเซี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ารถละ
ตึกเส้นเส้นไม่หนึ่งเส้นเส้นเส้นไม่หนึ่ง
<laughs> มันอ้อยเรียนครูเรียนแค่มสามอ้อยชบเธอกา
โอ้ยอดเลย
บาท อ้อยอ้อยเรียนมสามมาอ้อยชบเลย เราปวนอ้อยโปรมเรียบร้อยเส้นบ้านมาตึด
นี่
เส้นเส้นไม่หนึ่ง
บาท <laughs> เอาคณะนี้ออกแล้วทำทางลงนี่เลย
ก็ก็มันเป็นเรื่องการประกอบเรื่องการที่
แต่อันนี้เธอจะไปตู้ แต่ปีตอนไหนตุ้มรถไทยมา
หนึ่ง
อันนี้ก็เริ่มนะครับทำทางแล้ว เออฝนผ่านไปก่อนเด้อฝน เปิดไอ้โน่นเฮ้ย เปิดโน่นให้สิบล้อมเข้าไปโน่น เปิดตรงโน้นให้สิบล้อมไปอยู่ร่มโน่น นี่เอาออกงานนะครับจอดมาหลายวันแล้ว ส่วนเจ้ามักไฟนี่ให้จานโอนะครับตีป่ารออยู่ นี่ว่าจะไปดูจานโออยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปพักอยู่ตรงร่มนู่นนะครับ ดินก็น่าจะประมาณอยู่โอ้เป็นพันเที่ยวแล้วพี่น้อง ฝนน่าจะผ่านไปแล้วครับนู่นไปทางนู้นแล้วไปทางนางรองแล้ว เมื่อกี้ว่าว่าตกอยู่ บ้านกรวด ดินแข็งโป๊กครับไม่มีปัญหาแถวนี้เป็นดินเหนียว เดี๋ยวเราไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับนี่อันนี้ตรงนี้เป็นสระเก่าเอ้า นายนากิมตีมาซักผ้าลูกลูกน้องทำอะไรดิ อืม นี่ไหว้ครูก่อนนะครับ เราวิ่งกันตรงนี้ จวดจวดครับพี่น้อง สี่คัน สบายสบายครับสี่คันแจ๋วเลย นี่เป็นสระนะครับแห้งแล้ว
เดี๋ยวนูตัวตังลำนะชงายแล้วเด็กเป็ดนะ
ไฟเช็คเลยนะ ไฟเช็คไฟเช็ค
โน่ฟ้าร้องครับน่าจะตกแถวนางรองหรือว่านุบุรีรัมย์น่าจะตกแล้ว โอ้ อ้อมๆไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งให้ทางมันแน่นก่อน ถ้าทางแน่นแล้วก็ไม่กลัวแล้วครับ นี่ก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับนี่ให้ทำงานสะดวกปลอดภัย นะครับ นี่ลูกหลานมาทำมาหากิน ก็ ให้ได้เงินได้ทองกลับบ้าน นะรถราก็มาทำก็ ให้ตลอดปลอดภัยไม่มี
มือมือคนเจ้าคนเอ้ยยายเอ้ย
เออ นี่บอกเจ้าที่เจ้าทางครับ ให้ดูแลลูกหลานเราด้วยทีมงานครับ ดัมซิ่งดินระเบิดว่าสกงสุนนะครับ
กิน คือมากินเหล้าต่อกับพี่ใหญ่ชาที่เมียไม่แยกบ้านดูอีกแล้ว เอามาชำระเรื่องของเขา
เอาเริ่มแล้วครับ เริ่มแสดง เอ้ยเดี๋ยวก็ฟาดกระจกนะ โอ้สระลูกนี้นะได้ยินดินเยอะ ความลึกไม่จำกัดนะครับนี่ เฮ้ย เจาะอะไรลงเลยนี่นะ มีปลาไหลแน่นอนครับเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะ มาโกยปลาไหล วิ่งกันในประโคนชัยเลยครับนี่ ศูนย์กลางประโคนชัย โอ้แจ๋วเลยครับงานนี้ เดี๋ยวเราของลงครับนี่เครื่องครัว สัมภาระ เฮ้ย เปิดให้โล่งๆเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวเราเอารถไถมาแต่งอีก จะได้ไม่เสียเวลา ไอ้เวทไปเรียกรถไถมาแต่งเนี่ยก่อนมันไปแต่งอะไรโน่นนะ ฮะ ไอ้ทางลงก็เทแล้วดันดันไปนะไม่ต้องไปดันให้เสียน้ำมันทำไม โอ้คนขับรถไถพี่น้อง โอ้ดินแข็งโป๊กสบายพี่น้อง ต้องรีบย่ำนะครับเดี๋ยวฝนมานี่ยุ่งเลย เอาสำหรับคลิปนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทีมงานเราครับดัมซิ่งดินระเบิดครับ สวัสดีครับ